สวัสดีครับ ผมขอเวลาไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ไม่เกินจริงๆ
ไม่เกินจริงๆ
ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็พิมพ์ไปในเฟซได้เลยนะครับ ว่าเจ๊น้ำการค้านะครับ ก็ที่ผมมาแนะนำนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้เติมเกมที่ราคาถูกนะครับแถมเติมไวปลอดภัยด้วยนะครับ เขาเปิดบริษัทมามากกว่า 7 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลองไปใช้บริการก็ได้นะครับ ที่เพจเจ๊น้ำการค้านะครับ ลิงก์เพจมีอยู่ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ